ครับ
อ่ะตัวเนี้ยตัวเดียวนะ เชื่อมได้ทั้งพลาสมา แล้วก็อาร์กอน แล้วก็ MIG ตัวเดียวคุ้ม <laughs> บอกเลยดูเห็นไหมมีช่องใส่
ครับ
MIG ด้วย พลาสมาตัวนี้ก็จะเป็นแบบระบบ pilot arc นะ ไม่ใช่แบบขี้ๆนะ มีไฟนะดู เห็นไหม กลิบ
เลยครับ
ถ้าเครื่องแบบระบบพวกนี้เสียงมันจะละเอียดยิบเลย
ครับ
มันจะมีความละเอียด เมื่อกี้เชื่อม MIG ไปแล้วนะ อันนี้เป็นแบบแผลแบบ cold weld นะครับเดี๋ยวลองลากยาว เพื่อดู อันนี้แผลแบบลากยาว ลากยาวอันนี้แผลแบบ cold weld อันเล็กๆขาวๆเนี่ยเป็น cold weld อันนี้แบบลากยาวคิดว่ามันจะมีคนใช้3หัวนี้พร้อมกันไหมเนี่ย เครื่องเดียวอะ
ไม่ครับ <laughs>